รถเข้าใหม่ครับพี่ไมล์ 65,000 ครับ กับ All New Toyota Fortuner ครับ 2.4 ตัว V ครับ 2.4 ตัว V รถสีดำนะครับ รถสวยๆเลยใครสนใจนะครับ อยากได้ไว้ในครอบครองคันนี้แค่ 700,000 นิดๆ 700,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ พี่ได้ Toyota Fortuner นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยสุดจัดประหยัดจริงแน่นอนนะครับ กับคันนี้นะ รถเดิมๆโรงงานเลย รถเดิมๆโรงงานเลยพี่ 739,000 บาทพูดราคาเลยก็ได้นะครับ แล้วไปดูdetail รายละเอียดพร้อมกันในคลิปครับ รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ กับ Toyota Fortuner ครับพี่คันนี้คือ 2.4 ตัว V นะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นตัวโมเดลปี 17 นะครับนะคันนี้คือเด่นที่เลขไมล์เลย 65,000 กิโล 65,000 กิโลกับราคา 739 ผมมองเลยว่าถูกมากใน Toyota Fortuner นะครับ 2.4 นะใครหาอยู่นะมีอยากมีใช้ไว้ในครอบครองนะครับ ไม่ใช่มีอยากมีนะครับอยากมีใช้ไว้ในครอบครองคันนี้แนะนำเลยพี่ 739 เท่านั้นนะครับ กับ All New Toyota Fortuner นะครับ คือขับ Fortuner โฉมไหนก็คือ Fortuner พี่ เครื่องยนต์เดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงถึงเป็น Legender ถึงเป็น GR มันก็เครื่องเดียวกันหมดนะครับ ดีไซน์ก็เหมือนกันนิดหน่อยก็ปรับแค่กันชนกระจังแค่นั้นนะ เพิ่ม kick sensor อะไรต่างๆ อันนี้มุมมองผมนะ แล้ว save เงินด้วยถ้าคันนี้739 เท่านั้นนะ ถ้าเป็นตัวใหม่ๆก็9แสนล้านกว่านะครับ คันนี้ save เงินด้วย แล้วรถสีดำเดิมสวยเลยนะครับ กระจังโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะ แล้วก็มี LED แบบ bi-beam มาให้นะ LED แบบ bi-beam คืออะไรหลายท่านรู้ดีอยู่แล้วเนาะ จริงๆมันก็เหมือนเป็นไฟ daytime ของตัวรถนั่นแหละเนาะ1 2 3 4 5 มันจะมีประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้คือสวยเรียบนะกันชนหน้าชิดเลยนะครับ รถเนี่ยไม่มีชนไม่มีกระทบแน่นอน ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับดิสเบรกคู่หน้ารัดด้วยยางโอตานินะมีคิ้วล้อสีดำสวยๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีบันไดข้างมาให้ คือด้วยความ Fortuner นะครับ มันได้เป็นรถที่body ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่แล้วก็นั่งสบายนะครับ นั่งหน้านะ <laughs> ถ้านั่งตรงกลางมันก็จะกระเด้งกระเด้งนิดนึงนะ มันค่อนข้างแข็งกว่า SUV แบรนด์อื่นนะครับกุญแจก็เป็น keyless มือเปิดโครเมียมนะครับใครที่สนใจนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วคันนี้คือเลขไมล์แค่60,000เลขไมล์65,000นะ497 กิโลพี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะ 2.4 มันจะไม่มีแค่ล็อกความเร็วตำแหน่งตรงนี้ มันจะไม่มีแค่นี้เองนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะ มันก็มีเนในตัวนะ แต่ว่ามัน delay เนาะ คนก็ไม่ค่อยได้ใช้กันอยู่แล้ว สมัยนี้ก็ใช้มือถือเนาะ หรือไม่ก็ต้องเป็นจอที่แบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ ระบบแอร์เป็นออโต้และมี traction control AUX USB เกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ามีเกียร์สปอร์ตเกียร์ S นะครับ สามารถปรับเป็น manual ได้ แล้วก็ Eco Mode Power Mode คือสภาพรถอะโครงสร้างอะมันสวยอยู่แล้วนะครับ เบาะเบอะคือทุกอย่างเนี่ยใหม่หมด ใหม่หมด เบาะไฟฟ้าคนขับเท่านั้น นะครับ แล้วก็พวกตัวกระจกต่างๆเนี่ยเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะ ทั้ง 4 บานนะ มันจะมีโลโก้ตัว A อยู่เห็นไหมตรงนี้ ก็คือบ่งบอกว่าคันนี้มันเป็นกระจกออโต้ทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็พวกแผงประตูซีลต่างๆเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ซีลทุกอย่างเนี่ยเดิมหมด นะครับ จริงๆที่ถ่ายละเอียดแบบนี้อยากให้ลูกค้าดูแล้วก็สามารถแบบตัดสินใจ จองรถทางออนไลน์ได้เลยนะ ของเราไม่จำเป็นแบบบางทีไม่ต้องวิ่งมาดูรถก็ได้นะพี่ดูโครงสร้างเลย รถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอยู่แล้ว เพราะลูกค้าหลายท่านเดี๋ยวนี้เขาก็ซื้อรถทางออนไลน์กันหมดนะ ก็คือจองเป็นออนไลน์ไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมก็ประสานงานจัดไฟแนนซ์ให้ที่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้กรุงเทพปริมณฑลอยากวิ่งเข้ามาดูรถอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ บริษัทอยู่มีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 SP Center Car นะครับนะตัวภายในคือเบาะเนี่ยก็เบาะเดิมหมดนะครับ และราคามันประหยัดมากคันนี้ 739,000 บาท 739 มีแอร์หลังนะแอร์เป็นออโต้นะครับ แยกตู้เนาะหลังคามีพร้อม มันเป็นรถที่ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับกับ Toyota Fortuner เพราะว่าอะไรมันกว้าง นะครับเนี่ยดูโครงสร้างหลังคาแนวหลังคา เม็ดอาร์คครบถ้วนทุกอย่างเลย นะครับการันตีได้เลยนะครับ ว่ารถเนี่ยรับประกัน นะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแถบ <coughs> จะเป็นแถบดูดีๆนะครับนะตะคงตะเข็บ เดิมหมด นะครับ รถหลายๆรุ่นนะครับมันดูวิธีดูรถมันดู ไม่ค่อยยากหรอกนะครับก็ผมก็ให้ดูตามจุดสำคัญ บางคนเขาก็ดูละเอียดจนแบบมุมประตูเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆมันแทบเป็นเรื่องปกติไอ้มุมประตูเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาเปิดบางทีมันกระทงกระแทกอะไรอย่างนี้นะ แต่เข้าใจนะครับคนซื้อรถมือสองมันก็มีความแบบ อย่างเชื่อเลือกอย่างเชื่อนะครับก็คือแบบ มันเป็นรถมือสองเว้ยรถเขาย้อมหรือเปล่าคือเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วพี่มันไม่มีแล้วเพราะว่าสคบเขาตรวจรถทุกคันที่ซื้อมาจากลานประมูลอย่างเงี้ยเขาก็ต้องตรวจก่อนนะแล้วเช่นของเราซื้อเข้ามาเราเช็คประวัติศูนย์เลย เช็คปุ๊บรถเป็นยังไงมีเคลมอะไรมาบ้างรถมีอุบัติเหตุไหมนู่นนี่นั่นคือ ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ขายต่อพี่ไม่ต้องคิดเยอะ นะครับรถมือสองเขาทำกลไกการตลาดออกมาเพื่อที่ว่า ช่วยให้คนที่แบบไม่สามารถมีกำลังออกป้ายแดงได้โดยที่ต้องใช้เงินดาวน์หลายๆแสนนะครับมาได้ครอบครองกับรถที่ตัวเองอยากได้ นะครับอันนี้มันเป็นกลไกการตลาดมือสองนะครับแล้วก็เขายังมีดอกเบี้ยพิเศษให้อีกเริ่มต้นที่ 2.49 2.59 2.69 ก็แล้วแต่ประวัติเครดิตลูกค้า นะครับจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลหรอกไม่ว่าจะที่ไหนนะอันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางนะครับไม่ได้ว่าจะที่ไหนรถมือสอง นะครับ พี่ขอดูใบตรวจรถเขาเลย ง่ายสุด นะครับเพราะรถของผมมันมีใบตรวจรถทุกคัน นะครับก็ตรวจจากบริษัท True Inspection นะครับของบริษัทญี่ปุ่น นะตรวจโหหลายรายการมาก นะรถต้องเป็น5ดาวเกรด A เท่านั้นนะครับถึงจะเอามาขายให้แต่คันนี้ก็สวยโครงสร้างเดิมเมื่อกี้ผมก็ให้ดูหมดใช่ไหม ข้างๆประตูหน้าประตูหลังฝาท้ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฝากระโปรงคันนี้ นะครับ ว่ารถเป็นยังไงน่าใช้ขนาดไหนจะได้แบบไม่ต้องผิดหวังกันนะคุยกันแบบง่ายๆนะครับในคันนี้พี่ดูหัวน็อตฝากระโปรงเลย ไม่มีแกะ ตาปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงยังอยู่ นะครับ คือผมแทบไม่ได้พูด detail อะไรเกี่ยวกับตัวรถแต่ ผมให้ดูว่าอุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยครับตาไลติกมาครบหมดเลย นะครับ แล้วก็แขนซ้ายแขนขวาไล่มาจนถึงคานหน้า นะครับอีตรงคานหน้าเนี่ยบางทีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ มีรอยแกะรอยขันน่ะ มันเป็นเรื่องปกติมาก เป็นเรื่องปกติมาก นะครับ จุดสำคัญมันอยู่ด้านล่าง จุดสำคัญมันอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ารถชนมา คือไอ้คานหน้าแกะเนี่ย บางทีเขาก็ ซ่อมหม้อน้ำ แล้วคือหม้อน้ำมันอยู่ใต้คานหน้า มันก็ต้องยกคานหน้าตรงกลางออกอย่างนี้ มันเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยที่ Toyota Fortuner นะครับ ราคาแค่ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ 2.4V คันนี้ครับ